ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางลาวพัฒนาของมาดามยูนะคะ วันนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้มาดามยูให้เด่นที่ เก้า และ เจ็ด นะคะ ตำลาววันนี้มาดามยูชอบ เก้า และ เจ็ด ค่ะ งวดที่แล้วเข้าตัวเจาะ สี่ศูนย์ นะคะ วันนี้มาดามชอบ เก้า และ เจ็ด ค่ะ สำหรับชุดตัวเจาะวันนี้นะคะ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ ชุดสามตัววันนี้นะคะ หนึ่งเก้าเจ็ด ตัดเล่นตามชอบได้เลยค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปนะคะ ที่เป็นคลิปแนวทางของมาดามยูมาปล่อยเองนะคะ ก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันเลยค่ะ คลิปนี้แอดมินก็มาเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เน้นที่ เก้าแปด แล้วก็ เจ็ดสี่ ค่ะ ฉบับนั้นคลิปนั้นมาดามยูก็ให้ดูตัวเลขอาจจะดูไม่ชัดนะคะ ตอนนี้มาดามก็ส่งเข้ามาเป็นฉบับเต็มค่ะ ในส่วนของเลขชุดวันนี้นะคะ เป็นชุดสี่ตัวหมุนค่ะ เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะคะ เผื่อว่าใครอยากจะลุ้นเป็นชุดสี่ตัวหมุนวันนี้นะคะ เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ มาดามปล่อยฉบับเดียวนะคะ วันนี้ให้เด่นที่ เก้า และ เจ็ด ค่ะ แล้วก็เน้นที่ เก้าแปด แล้วก็ เจ็ดสี่ นะคะ ชุดสามตัวหนึ่งหาง หนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ